สวัสดีครับเด็กๆนะครับ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมการทดลองทางวิทยาศาสตร์นะครับ เกี่ยวกับ สมบัติ นะครับ ทางเคมีของสารนะครับ หรือการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสารนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยครับว่าเราจะทำอะไรกันนะครับ อันดับแรกครับ เราต้องเตรียมชุดป้องกันตัวเองก่อนนะครับ เท่าที่หาได้นะครับ สิ่งแรกนะครับ หน้ากากครับ ป้องกันกลิ่นอะไรต่างๆนะครับใส่หน้ากากอันดับหนึ่งครับ อันดับสองครับ เด็กๆถุงมือครับถุงมือยางนะครับถุงมือทางการแพทย์ได้เลยครับเนี่ย ใส่ครับใส่ถุงมือ คือการ เราต้อง save นะครับ save ตัวเองในการทำกิจกรรมทุกครั้งนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการทดลองนะครับ ใส่ถุงมือก่อนนะครับ โอเค อีกอันหนึงครับ เสื้อครับนี่ ใส่เสื้อก่อนครับสำหรับทำการทดลองนะครับ เราจะเอาแบบเต็มสูบนะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นการป้องกันตัวเองนะครับ ก็คือใส่ถุงมือ ทางที่ดีนะครับ เราควรจะมีแว่นนะครับ ป้องกันสารเคมี โดนส่วนของลูกตาเรานะครับ ก็ป้องกันให้ครบนะครับ เพราะฉะนั้นอันดับแรกก่อนที่จะทำการทดลองนะครับเด็กๆเราต้องคำนึงถึงความ ระมัดระวังความปลอดภัย นะครับ ความปลอดภัยสำคัญที่สุดนะครับ ขณะทำการทดลองห้ามเล่นเด็ดขาด นะครับ วันนี้เราจะมาทำการทดลองเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสารนะครับ เรามาดูว่าสารที่ครูเตรียมมาเนี่ย มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับเนาะอุปกรณ์ที่ครูเตรียมวันนี้นะครับ อย่างแรก ตัวนี้ครับเป็น จานรองแก้วกาแฟครับที่ทำจากพวกเซรามิกนะครับ ทำจากพลาสติกไม่ได้นะครับ ต้องเป็นเซรามิกเท่านั้นนะครับ ทนความร้อนอะไรก็ได้ครับที่มันทนความร้อนนะครับหนึ่งอย่างครับ วางนะครับผม อย่างที่สองครับ ช้อนตักสารครับช้อนตักสารเราจะมีสองปลายสองด้านนะครับ แต่นี้ก็ตักได้นะครับ แต่ตักสารที่มี ที่ต้องการปริมาณที่เล็กที่น้อยนะครับ ตัวนี้ก็ตักได้เยอะหน่อยนะครับ วางก่อนนะครับ สาม บีเกอร์ครับนี่บีเกอร์บีเกอร์เปล่านะครับ อันนี้จะเป็น dropper หรือหลอดหยดนะครับผม วางนะครับ ต่อมาครับ ต่อไปจะเป็นสารเคมีนะครับเด็กๆตัวแรกที่เราจะทำการทดลองวันนี้ก็คือ ด่างทับทิมนะครับตัวนี้ด่างทับทิม ชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็คือ โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตนะครับตัวนี้นะครับดูใกล้ๆได้ครับ โอเคนะครับ ซึ่งลักษณะของด่างทับทิมเนี่ย มีลักษณะเป็นผลึกสี ม่วงๆนะครับ ดำออกม่วงนะครับผมนี่คือลักษณะของเขานะครับผม ต่อมา สารตัวที่สองที่เราจะใช้ก็คือกลีเซอรอลนะครับกลีเซอรอล นี่นะครับชื่อกลีเซอรอลแล้วนะครับเป็นสารเคมีเดี๋ยวเรามาดูสมบัติแต่ละตัวแล้วกันซึ่งตัวนี้ จะเป็น ถือว่าเป็นสารเคมีตัวหนึ่งนะเขาจะเอานิยมมาทำพวกสบู่อะไรพวกนี้นะครับผม อีกตัวนะครับที่ครูพูดถึงที่ครูลืมอธิบายสมบัติของเขาตัวนี้นะฮะ ด่างทับทิมนะครับ ก็ถามว่าอันตรายไหมสารเคมีอันตรายทุกตัวนะลูกแต่ถามว่าตัวนี้มันมีประโยชน์ นะครับมันมีประโยชน์ก็คือเราเห็นชัดเจนคือเขานำผสมน้ำในปริมาณที่พอเหมาะล้างผักลูกล้างพิษในผักได้นะครับนี่นะด่างทับทิมนะครับผมเชื่อว่าทุกคนอาจจะเคยเห็นเคยสัมผัสมาแล้วนะครับ ทิชชู่ธรรมดานะครับทิชชู่ธรรมดาแล้วก็มาวางบน จานนะครับบนจานที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ลมจะแรงหน่อยนะครับปิวนะครับ โอเค ขั้นตอนที่สองลูก ตักด่างทับทิม นะครับตักด่างทับทิมประมาณปลายช้อนช้อน ต่อไปครับตักด่างทับทิมประมาณปลายช้อนนะครับไม่ต้องเยอะ มันต้องประหยัดนะครับ ลักษณะของด่างทับทิมเป็นอย่างนี้นะครับ ออกสีม่วงๆนะลูกนะครับ วางเทลงไปใน กระดาษทิชชู่ที่เราเตรียมไว้นะครับ อย่าลืมเสร็จแล้วปิดฝาทุกครั้งนะครับ ที่สองครับ เทกลีเซอรอลลงในบีกเกอร์ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ปิดฝานะครับปิดฝากลีเซอรอลก่อนนะครับ ต่อมาครับเรา หยดกลีเซอรอล นะครับ นะครับ หลอดหยดนะครับเราลองหยดไป ในด่างทับทิมครับ 5-10 หยดนะครับหยดไปเลยปึ๊บ เราสังเกตผลการทดลองนะครับ รอสักครู่นะครับเราดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับ สาร2ตัวนี้นะครับระหว่างด่างทับทิมกับ กลีเซอรอลทำปฏิกิริยากันแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบใดนะครับเด็กๆลองมาดูกันนะครับ รอสักครู่นะครับตอนนี้ ด่างทับทิมกับกลีเซอรอลกำลังคุยกันอยู่นะครับหรือภาษาวิทยาศาสตร์ก็คือกำลังจะทำปฏิกิริยาเคมีกันอยู่นั่นเองนะครับผม สังเกตดีๆนะครับเด็กๆสังเกตดีๆว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับต้องใช้เวลานิดนึงนะครับใช้เวลานิดนึงประมาณ 5-6 นาทีไม่ถึงอาจจะไม่ถึงก็ได้ เห็นไหมเด็กๆเห็นไหมครับสังเกต มีควันขึ้นเห็นไหมลูกครูขออนุญาตยกไปใกล้ๆเห็นไหม นี่นะครับเป็นควันขึ้นเป็นลุกเป็นไฟแล้วลูกเราไม่ต้องใช้ไฟจุดเลยเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะครับผม นะครับนี่คือการทดลอง นี้นะลูก ห้ามทำการทดลองเองเด็ดขาด ห้ามทำเล่นที่บ้านเด็ดขาดนี่คือเป็นการทดลองทางวิทยาศาสตร์นะครับ ถ้าใครจะทำ ต้องให้อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองอย่างใกล้ชิดนะครับทำอย่างระมัดระวังเพราะ จะเกิดไฟไหม้บ้านไฟไหม้อะไรได้นะครับไม่ควรทำการทดลองเอง ให้มาทำการทดลองในห้องแลบวิทยาศาสตร์เท่านั้นนะครับเด็กๆนะครับชม หรือจะห้ามทำตามเด็ดขาดนะครับห้ามทำตามเด็ดขาดถ้าจะทำการทดลองจะต้องมีผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับตัวนี้นะถือเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีอย่างหนึ่งนะครับผม ครูจะบอกว่าการทดลองนี้นะครับ เป็นไงลูกเป็นการเปลี่ยนแปลงทาง กายภาพหรือทางเคมีลูก ทางเคมีใช่ไหมลูกเพราะมันเปลี่ยนแปลงปุ๊บได้สารใหม่เห็นไหมด่างทับทิมก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้เห็นไหมกลีเซอรอลก็กลับเป็นเหมือนเดิมไม่ได้เห็นไหมเป็นฝุ่น เป็นขี้เถ้าไปขี้เถ้าสีดำๆไปแล้วก็ เป็นแก๊สลอยขึ้นสู่อากาศไปเห็นไหมเป็นควันพวกนี้เห็นไหมเปลี่ยนแปลงไปเลย ซึ่งถามว่า ไฟเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับซึ่งจะอธิบายหลักการคือการเกิดปฏิกิริยาเคมีตัวนี้ เราจะอธิบายถึงปฏิกิริยาการคายความร้อนอย่างรุนแรงของสาร นี่ใช้หลักการการคายความร้อนอย่างรุนแรงของสารก็คือ ตัวนี้นะครับ สารสองตัวเนี่ยซึ่งอยู่ในสภาพปกติคือเขาก็เย็นปกติในอุณหภูมิของเขานะครับไม่ได้ร้อน นะครับด่างทับทิมก็ปกตินะครับ แต่ถ้าสองตัวนี้มาทำปฏิกิริยากันปุ๊บมันจะเกิด การคายความร้อนอย่างรุนแรงพอคายความรุนแรงปุ๊บจะลุกเป็นไฟเกิดขึ้นลง ให้นักเรียนไปบันทึกผลการทดลองได้เลยครับ สวัสดีครับ